วันนี้แหละโลกต้องรู้ว่าเราจะเป็นนักร้อง โด เล มี อืมเสียงได้แล้ว เพลงนี้แล้วกัน
ใครดีดกีตาร์ อ๋อ เจนี่เอง ดีดเพราะนะเนี่ย อืมเพิ่งรู้นะเนี่ย เจดีดกีตาร์เพราะจัง
ขอได้แหละมาต้องลงเสียงกันหน่อย
เฮ้ย เจ๊จะร้องเพลงแล้ว น่าจะเพราะน่าดู ขนาดกีตาร์ยังเพราะเลย
มันผิดที่ฉันเองยกใจ ให้เธอไป
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนี้แล้ว
ให้เธอเก็บไว้ มันผิดที่ไว้ใจ
เฮ้ย จริงเหรอ นี่เสียงเจ๊เหรอ
เสียงพอแล้ว
โอ้โห กีตาร์ยังเพราะ เสียงไม่ได้เลย
เสียงใช้ได้นะเนี่ยเราเอาไปร้องให้ทุกคนฟังดีกว่า
ฮะ จะมาร้องให้ฟัง แผ่นดีกว่า
เอ้าน้อง จะไปไหนอะ
เออ อ๋อ น้องจะไปเล่นเครื่องบินน่ะ เฮียเตรียมหูไว้ดีๆนะ น้องไปแล้ว บ๊ายบาย
เอ้าอะไรอะไรของน้องเนี่ย เตรียมหูไว้ทำไม อะไรเตรียมหูอะไรไม่เข้าใจ
ชีต้า มานี่เดี๋ยวเจร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง
ฮะ ร้องเพลงดีดกีตาร์เหรอเอาดิป่ะ
นี่นี่นี่รอฟังเลยเมื่อกี้ลองซ้อมแล้วเป๊ะ เป็นไงเป็นไงนุ่มนวลไหม
โอ้โหเจ๊แค่คอร์ดแรกอะก็นุ่มแล้ว
งั้นเริ่มเลยนะ เป็นไงเป็นไงลงเสียงแล้วนะ มันผิดที่ฉัน
เฮ้ย
มยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่
อุ้ย กีตาร์ยังเพราะเสียงยังเพี้ยน
เก็บไว้
เจ๊หยุดก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
อ่าคือหนูปวดท้องอ่ะเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวเจ๊ไปร้องให้คนอื่นฟังก่อน หนูไปก่อนแล้วหนูมา
เอ้า มาปวดท้องอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ฟิลกำลังมาเลย
เจ๊ไปร้องให้คนอื่นฟังก่อนหนูเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปร้องให้คนอื่นฟังก็ได้ แล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย พี่ชิว นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ร้องเพลงอะไรน้ำขิง ดีดไปแล้วรอกีตาร์
โธ่เขาฝึกซ้อมมาอย่างดีนี่นี่นี่ดูดู เป็นไงเป็นไงโซโลโซโลยุคเก้าสิบเลยนะ
โซโซโลบ้าอะไรโลโซ
เออ โลโซก็โลโซแหมพูดผิดนิดหน่อยมามามาเดี๋ยวจะเล่นผิดที่ไว้ใจของซิลลี่ฟูลให้ฟัง
อ่ะมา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  ขอฟังหน่อยสิ
พี่ชิวรับฟังได้เลย นะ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 เป็นไงเป็นไงแค่ intro ก็เคิร์มแหละ
เคิร์มอะไร ก็ดีดกีตาร์เพราะดีมันก็เลยเพลินไง ไหนไหนไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
มาเดี๋ยวจะลงเสียงให้ฟัง มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอ
อ๋อ
ไป
อะไรวะเนี่ย
มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ
โห อุ้ย
เก็บไว้
แสบหูอุ้ย
มันผิดที่
เพลงหยุด
เอ้าทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่มา พี่ประกอบปืนให้น้องเสร็จละ น้ำขิงไปเล่าให้แม่ฟังดิ
เอ้า จะรีบไปไหนเนี่ยยังร้องไม่ทันจบเลยกะว่าจะร้องให้ฟังสักสามสี่เพลงสักหน่อย อุ้ย
เน่น้ำขิงร้องเพลงอะไรของเราอะเสียงดังไปถึงนู่นหลังบ้านอะ
เอ้าแม่หนูร้องเสียงดังไปเหรอแม่รำคาญเหรอ
ถามมาได้ว่ารำคาญหรือเปล่า ไม่นะ แม่ว่าน้ำขิงร้องเพราะดี
พอใช่ไหมแม่เฮ้ยหนูว่าแล้วว่ามันต้องเพราะหนูซุ่มซ้อมมาตั้งนาน
นี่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 ไหนไหนน้ำขิงดีดเพลงอะไรเป็นมั่ง
ดีดได้หมดเลยแม่ถ้ามีคอร์ดอะ
ดีเลยแม่กำลังหานักดนตรีพอดีเดี๋ยวแม่ ร้องเอง
โอ้โหมันช่างแมทกันจริงเลยแม่หนูว่านะปีเนี้ยต้องเป็นปีแจ้งเกิดของเราแน่ๆเลย แม่ลูกดูโอคู่ใหม่แห่งวงการดาวรุ่งพุ่งแรงเกิด
เกิดชัวร์ เนี่ยถ้าแม่ได้จับไม้แล้วแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องห่วง
แม่งั้นเอาเพลงนี้เลยฤดูร้อนยุคแม่เลย
มามามา
พร้อมยัง
มา
เดี๋ยวหนูรับนะหนึ่งสองไป
บ่อยครั้งที่ใจ เดินออกไปไม่มองข้างทางหยดน้ำตา
ลองช้านิดนึงลองช้านิดนึงเอาใหม่เอาใหม่ไปไปไป
บ่อยครั้งที่ใจ
เดินออกไปมองข้างทางหยดน้ำตา อยู่จะไม่มีค่า
โหน้องไม่บอกกันเลย
เอ้าก็น้องบอกแล้วว่าให้เตรียมหูไว้ให้ดี
ก็ใครมันจะไปรู้อ่ะเจ๊อะร้องเพลงอย่างเพี้ยนอ่ะ
จริงตอนดีดกีตาร์พี่ก็เพลินอยู่หรอกแต่พอร้องนั่นแหละโอ้โห พี่ฟังเสียงหมาหอนน่ะยังลื่นหูกันเลย
นั่นดิ
จำตอนนั้นได้ไหมที่แม่ร้องเพลงอ่ะโอ้โห ลูกไม้อ่ะหล่นไม่ไกลต้นเลย
จริงไม่ต้องสงสัยเลยว่าลูกใครอ่ะเสียงเหมือนกันเป๊ะ
นี่นี่นี่นึกสภาพกันนะถ้าแม่อะกับเจ๊อะรวมวงกันนะ รับรองบรรลัยแน่
นั่นดิคีย์เดียวกันเป๊ะ
จริงทั้งเสียงสูงเสียงต่ำอ่ะตีกันยับ
แล้วตอนเนี้ยแม่กับน้ำขิงอ่ะอยู่ไหนก็ไม่รู้
โอ้โหอย่าพูดถึงเลยไม่อยากเจอ
ทำไมหรอถามหาแม่กับน้ำขิงทำไมอยู่นี่ไง
นั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บ
มากันเป็นแพ็คคู่เลย
อย่าบอกนะว่า
แม่ผู้ฟังเราอะอยู่กันครบเลย อย่างเงี้ยจัดคอนเสิร์ตเลยไหมแม่
จัดเด้
นั่นไง สิ่งที่หนูคิดกลายเป็นจริงแล้วพี่ชิว
นั่นดิ แค่น้ำขิงคนเดียวก็หนักแล้วนะ มีแม่อีก คูณสอง
เมื่อสองศิลปินเมื่อได้เจอกัน บรรลัยเหมือนให้น้องพูดจริงๆแน่
นี่เขามีนักร้องแหละ เมื่อกี้เสียงเขาอาจจะไม่ถึง แต่ถ้าเป็นแม่นะ รับรองเสียงสูงถึงเพดานเลย
นี่น้ำขิง
เพลงอะไรดีแม่
สบายหูกันแล้วพวกเรางานนี้
นี่เลยเพลงนี้น้ำขิงกับดึกของใหม่เจริญปุระ อ้าวเอามือลงเอามือลงเดี๋ยวไม่ได้ยิน
เอาลงก็ลง
ไม่ลงได้ไหม
แม่ พร้อมยัง
พร้อมเสมอ
บอกเขาได้ไหมว่าพวกเรายังไม่พร้อมอ่ะ
พี่ว่าไม่น่าทันเลยน้อง
นั่นดิ
แม่ เอาแล้วนะ
เอาเลย
สามสี่ไป
กับดึกมันก็ลืมอยู่ตอนเดียวโดดเดียวอยู่ในใจไม่มีผู้คน หัวใจจะหล่นถ้าคอยกังวลอยู่อย่างนี้ทุกทีก็แย่ ก็กลับดึกก็มีคนจะเอาใจใส่จะดีใจ
สาบานนะวันนี้เขาเรียกว่าร้องเพลงอ่ะ
โอ้ยทุกคนครับทุกคนคิดว่าดูโอคู่เนี้ยเป็นไงบ้างครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับโอ้ยปวดหูโอ้ยโอ้ย